คลิปนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพามาดูนะสำหรับ Toyota ยารีส นะครับตัว ห้า ประตูกับ สี่ ประตูนะครับรุ่นไหนเหมาะกับใครนะฮะแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานมีอะไรต่างกันบ้างหรือเปล่านะฮะรูปลักษณ์ภายนอกที่เหมือนกันแล้วภายในเหมือนกันหรือเปล่านะฮะคลิปนี้ผมจะมาบอกหมดเลยนะฮะสำหรับ ห้า ประตูเหมาะกับใคร สี่ ประตูเหมาะกับใครนะครับแล้วก็ที่สำคัญ สอง คันนี้วารันตีศูนย์ยังเหลือด้วยนะครับเหลือเต็มๆอีก สาม ปีนะครับสบายใจได้นะฮะใครมองหาเอาไว้ใช้งานหรือว่า กำลังลังเลอยู่ว่าจะซื้อ สี่ ประตูหรือ ห้า ประตูดีนะครับมาดูคลิปนี้เลยครับได้คำตอบแน่นอนครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ วีออสมือสองนะครับวันนี้ผมจับเอาเจ้ายาริสสองคันนะครับเป็นตัวโฉมเดียวกันนะฮะแต่ว่าเป็นตัวยาริสธรรมดากับตัวยาริส เอทีฟนะครับเป็นตัว หนึ่งจุดสอง Sport นะฮะทั้งคู่เลยนะครับด้านซ้ายมือนะครับเป็นตัว สี่ ประตูเนาะเป็นตัวยาริส เอทีฟนะครับส่วนด้านขวาเนี่ยเป็นตัวยาริสห้าประตูท่านผู้ชมนะครับโฉมเดียวกันสเปคเดียวกันเลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมพามาดูนะครับว่ามันมีอะไรต่างกันบ้างไหมนะฮะแล้วก็ คันไหนเนี่ยเหมาะกับใครเหมาะกับการใช้งานแบบไหนนะครับสำหรับ สี่ ประตูกับ ห้า ประตูนะครับแล้วก็ทั้ง สอง คันนี้เนี่ยไมล์แค่หลักหมื่นวารันตีศูนย์ยังเหลือใครสนใจก็สามารถโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างตรงนี้นะครับหรือว่า add ไลน์มาได้เลยนะครับสองคันนี้ยังว่างนะยังไม่ติดจองนะครับก็ท่านใดสนใจโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับก่อนจะไปลงรายละเอียด detail ของทั้งสองคันนะฮะเดี๋ยวผมขอเหลาสเปคเหลาราคาให้ท่านผู้ชมฟังก่อนนะครับสำหรับคันนี้นะครับขวามือนะ Toyota ยารีส หนึ่งจุดสอง Sport นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีขาวรถมือเดียวนะครับไมล์อยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน นะฮะคันนี้ไมล์ สามหมื่นแปดพัน ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะฮะ จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันสองร้อย นะครับสำหรับคันนี้ ห้า ประตูนะครับอ่ะถัดมาอีกคันหนึ่ง คันนี้ราคาถูกกว่าหมื่นหนึ่งท่านผู้ชมนะฮะได้เป็น สี่ ประตู นะครับถูกกว่าหมื่นหนึ่งอ่ะมาดูนะครับสำหรับคันนี้เป็น Toyota ยารีส เอทีฟ นะครับ หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เหมือนกันเลยสีขาวเหมือนกันนะฮะแล้วก็เป็นรถมือเดียวเหมือนกันด้วยเลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน โลเท่านั้นนะครับวารันตีเหลือทั้งคู่เลยคันนี้ถูกกว่าหมื่นหนึ่งนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน คันนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะฮะในส่วนของการผ่อนเนี่ยฟรีดาวน์จัดเต็มนะครับคันนี้ผ่อนอยู่ เจ็ดพันสองร้อย คันนี้ผ่อนอยู่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย นะครับท่านใดสนใจก็สามารถโทรมา add ไลน์มาที่ด้านล่างได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเหลามาดู detail กันหน่อยดีกว่าสำหรับเจ้าสองคันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะได้บอกด้วยว่าคันไหนเหมาะกับใครเหมาะกับการใช้งานแบบไหนนะครับมามาดูด้านหน้าก่อนเลยนะครับด้านหน้าเหมือนกันทุกอย่างเลยนะมันเป็นรุ่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมต่างกันแค่ สี่ ประตูกับ ห้า ประตูเท่านั้นเองนะครับราคาก็ diff กันอยู่ หนึ่งหมื่น บาทนะฮะมาดูด้านหน้ากันหน่อยหน้าตาค่อนข้างสวยงามหล่อเหลาเอาเรื่องเลยนะครับ <coughs> ก่อนหน้านี้เนี่ยผมมีทำคลิปเดี่ยวไปแล้วนะครับสำหรับทั้งสองคันนี้นะฮะในช่องผมท่านผู้ชมไปกดดูได้นะครับผมรีวิวไว้ละเอียดพาดูโครงสร้างทุกจุดเลยของทั้งสองคันนี้นะครับแต่ว่าคลิปนี้นะครับผมจะมาพามาดู detail เฉยๆนะครับเปรียบเทียบกันไปเลยระหว่างห้าประตูสี่ประตูนะครับเผื่อท่านใดมีข้อสงสัยอยู่นะฮะก็คลิปนี้แหละจะเป็นคำตอบนะครับ ด้านหน้ามาเหมือนกันทุกอย่างนะครับต่างกันแค่ ต่างกันแค่เห็นไหมฮะกันชนด้านหน้า ตัวห้าประตูเนี่ยกันชนด้านหน้าจะเป็นลายรังผึ้งนะครับส่วนคันสี่ประตูเนี่ยกันชนด้านหน้าจะเป็นเส้นตรงๆแบบนี้ นะฮะอ่ะที่เหลือเหมือนกันหมดเลยนะครับไฟหน้าเป็น แอล อี ดี แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light มานะครับเป็นเส้นแบบ Light Guiding สวยๆนะครับดีไซน์กระจังด้านหน้าเหมือนกันทุกอย่างไฟตัดหมอกไม่มีนะครับในส่วนของล้อแม็กนะครับลายเดียวกันเลยท่านผู้ชมนะฮะล้อแม็กเนี่ยลายเดียวกันกระจกมองข้างเป็นสีดำ piano black ตัดแบบนี้เหมือนกันนะครับมาดู body หน่อยนะฮะ body ห้าประตูนะครับก็จะประมาณนี้สวยทั้งคู่ท่านผู้ชมนะฮะ เดี๋ยวมาดูบั้นท้ายนะฮะ เดี๋ยวมาดูบั้นท้ายหน่อย อ่ะ บั้นท้ายของทั้งคู่นะท่านผู้ชม ไฟท้ายเนี่ยดีไซน์อาจจะแตกต่างกันสักนิดนึงนะครับสำหรับตัวสี่ประตูเนี่ยไฟท้ายเขาจะออกแนวพลิ้วๆหน่อยนะฮะส่วนห้าประตูเนี่ยไฟท้ายก็จะค่อนข้างคมๆประมาณนี้นะครับแต่ว่าเวลาไฟติดเนี่ยเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับจะเป็นแบบ light guiding นะฮะจะเป็นแบบเส้นตรงๆนะครับอ่ะให้ท่านผู้ชมดูแบบนี้ นะฮะไฟท้ายเขาเนี่ยจะเป็น light guiding เส้นตรงๆแบบนี้นะครับเหมือนกันเลยทั้งสองคันนะครับต่างกันตรงที่สี่ประตูกับห้าประตูเท่านั้นเองนะครับอ่ะเป็นเส้นตรงๆแบบนี้นะครับ ภาพรวมเหมือนกันนะฮะประมาณนี้ล้อแม็กลายเดียวกันนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวห้าประตูหน่อยนะฮะ ประมาณนี้นะกล้องถอยมีมาให้ออปชั่นทุกอย่างเหมือนกันเลยนะครับเดี๋ยวมาดู body คันสี่ประตูหน่อยท่านผู้ชมนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับอ่ะ สวยทั้งคู่นะครับ warranty ศูนย์ยังเหลือๆทั้งคู่เหมือนกันเลยนะครับท่านใดสนใจก็โทรมาได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะฮะอ่ะมาเดี๋ยวผมติดเครื่องเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวขอเริ่มจากคันตัวยาริส เอทีฟก่อนนะครับคันที่เป็นสี่ประตูเนาะคันนี้นะครับเลขไมล์ก็อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน โลเท่านั้นเองนะครับ warranty ศูนย์ยังเหลือและที่สำคัญท่านผู้ชมดู อ่ะคันนี้นะฮะผมไม่อยากจะคุยนะนี่ ประวัติศูนย์นะเข้ามาเป็นตับแบบนี้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันหน่อยนะครับส่วนของพวงมาลัยนะ multifunction นะครับหน้าจอมีมาให้แบบนี้ นะฮะหน้าจอมีมาให้ Air Auto นะครับแล้วก็กล้องถอยมีมาเรียบร้อยแล้ว เชื่อมต่อบลูทูธได้นะฮะภายในเบาะหนังตัดด้วยผ้าแบบนี้ นะฮะตัดด้วยผ้าแบบนี้ อ่ะสำหรับตัวสี่ประตูก็ค่อนข้างสวยงามน่าใช้เลยนะครับ อ่ะให้ดูภายใน ใครอยากดูโครงสร้างนะครับเข้าไปดูในช่องของผมได้นะสองคันนี้ผมทำรีวิวแยกเอาไว้แล้วนะครับสำหรับแต่ละคันนะก็พาดูโครงสร้างแบบละเอียดเลยนะฮะสำหรับสองคันนี้นะครับผมคลิปนี้อาจจะไม่ได้ลง detail ของโครงสร้างนะครับจะพามาดูความแตกต่างนะฮะอ่ะสำหรับสี่ประตูนะครับก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวไปดูช่องเก็บของหน่อย เดี๋ยวไปดูช่องเก็บของหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับว่า สี่ ประตูเนี่ยเหมาะกับใครนะครับอ่ะมาดูช่องเก็บของ ช่องเก็บของด้านหลังนะท่านผู้ชมประมาณนี้นะครับมีถาดมาให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับสำหรับตัวสี่ประตูนะถ้าถามว่าเหมาะกับใครนะครับเหมาะสำหรับผมนะส่วนตัวผมนะผมรู้สึกว่าถ้าเรามีการไปจับจ่ายใช้สอยไปมีการไปซื้อกับคงกับข้าวบ่อยๆนะครับ ตัวสี่ประตูเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์นะฮะเพราะว่าเวลาเราซื้อของอะไรที่มีกลิ่นมานะครับเราสามารถใส่ฝาท้ายตัวนี้นะครับ บรรทุกมาได้เลยนะครับกลิ่นก็จะไม่เข้าไปรบกวนในตัวรถนะฮะท่านผู้ชมต่างกับตัวห้าประตูนะเพราะว่าจะไม่มีฝาท้ายถูกไหมฮะเวลาเราเก็บของเก็บอะไรนะครับกลิ่นก็จะเข้าไปในตัวรถนะฮะกลิ่นจะอยู่ ภายในตัวรถเลยนะครับไม่ได้แยกสัดส่วนแบบตัวสี่ประตูแบบนี้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับฟังก์ชันการใช้งานถ้าเกิดว่าใครคิดว่า ใช้งานไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรนะครับไม่ต้องการฟังก์ชันในการพับเบาะหรืออะไรคือนั่งบรรทุกผู้โดยสารไปซื้อของจับจ่ายใช้สอยส่งลูกไปโรงเรียนนะครับก็ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับสำหรับคันสี่ประตูคันนี้นะฮะเนื่องจากว่าจะได้ราคาที่ถูกลงมาด้วยนะครับแล้วก็ไมล์แค่ สองหมื่น เท่านั้นเองสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูห้าประตูกันบ้างดีกว่านะครับเรามาดูห้าประตูกันบ้าง อ่ะ สำหรับตัวห้าประตูนะครับสเปคเดียวกันทุกอย่างนะฮะความแตกต่างนะครับภายในไม่ได้มีอะไรเลยนะครับนอกจากเบาะท่านผู้ชมตัวห้าประตูเนี่ยจะได้มาเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเป็นเบาะหนังหนังเดียวเลยหนังอย่างเดียวเลยแล้วก็เดินด้ายมาเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับอ่ะให้ท่านผู้ชมดูเบาะ นะครับภายในเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับอย่างกับแพะกับแกะเลยแยกไม่ออกเลยนะฮะห้าประตูคันนี้ไมล์สามหมื่นแปดพันท่านผู้ชม เหมือนกันทุกอย่างนะครับต่างแค่เบาะนะท่านผู้ชมดูเบาะอันนี้เป็นหนังล้วนนะครับแต่สำหรับตัวสี่ประตูเนี่ยให้ท่านผู้ชมดูอีกนิดนึง มันจะเป็นเบาะหนังสลับกับเบาะผ้าแบบนี้สำหรับสี่ประตูเห็นไหมฮะตรงนี้จะเป็นผ้านะครับ จะเป็นหนังแล้วก็ผ้าแบบนี้แล้วก็เดินด้ายมาเป็นสีขาวนะครับ แบบนี้อะความแตกต่างก็มีประมาณนี้นะท่านผู้ชมสำหรับตัวห้าประตูนะภายในเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ อึ๊บอ่ะให้ดูนิดนึง เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นมานะครับอ่ะประมาณนี้นะครับนอกจากเบาะเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมากนะครับที่เหลือเนี่ยก็คือเหมือนกันเลยนะฮะแยกไม่ออก นะครับภายในเหมือนกันเดะ สำหรับตัวห้าประตูนะครับแพงกว่า หนึ่งหมื่น บาท เหมาะกับใครนะครับสำหรับห้าประตูนะฮะ เหมาะกับคนที่ต้องการฟังก์ชันในการใช้งานนะครับ สำหรับท่านใดนะครับอาจจะเป็นพ่อค้าแม่ขายหรือว่าอาจจะเป็นนักปั่นสายปั่นนะครับบรรทุกจักรยานนะฮะหรือว่าโต๊ะเก้าอี้อะไรต่างๆนะครับก็ หนีไม่พ้นนะครับที่จะมาใช้ตัวห้าประตูนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเบาะเนี่ยสามารถพับได้นะคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวผมพับให้ดูนะสักครู่หนึ่งนะครับ สำหรับคนที่ต้องการฟังก์ชันในการใช้งานนะครับก็ต้องใช้เป็นตัวห้าประตูแหละนะฮะประมาณนี้เดี๋ยวผมพับเบาะให้ดูนะครับ อ่ะเวลาพับเบาะก็กดตรงนี้นะท่านผู้ชมแล้วก็ดึงเบาะลงมาได้เลยนะครับทั้งสองข้าง อ่ะเดี๋ยวพับอีกข้างด้วยอ่ะ ปึ๊บอ่ะโอเคนะครับก็ห้าประตูเหมาะกับใครนะครับก็เหมาะกับคนที่ชอบบรรทุกนะฮะอาจจะเป็นสาย camper นะครับหรือว่าสายจักรยานนะครับ biker อะไรต่างๆก็สามารถพับเบาะแล้วก็บรรทุกจักรยานบรรทุกของอะไรต่างๆได้เลยแบบนี้นะฮะแต่ว่าข้อเสียของตัวห้าประตูนะครับถ้าเกิดว่าเรามีการบรรทุกอาหารนะครับหรือว่าอะไรที่มีกลิ่นต่างๆนะครับก็จะไม่สามารถเก็บกลิ่นได้นั่นเองนะครับกลิ่นก็จะเข้าไปในภายในตัวรถนะฮะถ้าเกิดใครซีเรียสเรื่องกลิ่นก็ ต้องไปเอาตัวสี่ประตูนะฮะเพราะว่าเนื่องจากว่าด้านท้ายเนี่ยก็สามารถแยกกลิ่นได้ประมาณนี้ที่เหลือเหมือนกันเลยราคาต่างกันหมื่นหนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็ลองตัดสินใจดูนะครับภายนอกภายในก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากอย่างที่ผมแจ้งไปนะฮะสเปคเดียวกันทุกอย่างนะครับราคาก็ดิฟกันอยู่ หนึ่งหมื่น บาทนะฮะในส่วนของการผ่อนเนี่ยก็ต่างกันอยู่ร้อยเดียวนะครับคันนี้ผ่อน เจ็ดพันสองร้อย นะฮะคันนี้ผ่อน เจ็ดพันหนึ่งร้อย นะครับท่านผู้ชมก็ลองไปตัดสินใจดูนะครับความแตกต่างสำหรับผมมีประมาณนี้นะฮะหรือว่าท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงนะครับกับรถสี่ประตูห้าประตูนะครับสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ด้านล่างเลยนะครับแล้วก็ฝากกด subscribe ช่องเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเต้เพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ